สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sayan Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำสี อุปกรณ์ไล่นกนะครับ หรือปืนแอลกอฮอล์ที่หลาย ๆ ท่านได้ติดตามรับชมในช่องของผมนะครับ หลายท่าน ที่อยากจะเห็นคลิปเกี่ยวกับการ ทำสีเพิ่มความสวยงามให้กับอุปกรณ์ไล่นกนะครับ พอดี ผมจะทำ ปืนแอลกอฮอล์ไล่นกนะครับไปฝากญาติๆนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เลยคิดว่า นอกจากมันจะแข็งแรง ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วนะครับ ก็คืออยากเน้นความสวยงามนะครับก็เลย ทำ คลิปนี้นะครับเพื่อ ให้ ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Sayan Channel ได้รับชมด้วยนะครับวิธีการของผมจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันครับ สำหรับ กระป๋องปลากระป๋องที่ผมจะนำมาพ่นสีนะครับผมก็ เชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้กาวร้อนนะครับชนิดน้ำเชื่อมต่อแล้วก็ใช้กาว อีพ็อกซี่นะครับเชื่อมรอยต่ออีกครั้งหนึ่งตอนนี้กาวอีพ็อกซี่ก็แห้งแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำสีนะครับ ก็เป็นกระป๋องปลากระป๋องที่ ฉลากเป็น พลาสติกนะครับผมแกะออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดกระป๋องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาพ่นสีกันครับ ครับเราก็มาเริ่มพ่นสีกันเลยครับ ก็ พ่น ห่างจากกระป๋องนะครับประมาณ30 เซนติเมตรนะครับ พ่นบางๆก่อนนะครับครั้งแรก ผมก็พ่นสี ครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ พ่นไม่หนามากนะครับ ตอนนี้ก็ต้องปล่อย รอให้สีสเปรย์ แห้งก่อนถึงจะพ่น ครั้งที่สองนะครับ ครับสีที่เราพ่นครั้งแรกก็ แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพ่นสี ครั้งที่สองนะครับซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวนำ อุปกรณ์ไล่นกนะครับที่ทำจากกระป๋องปลากระป๋องที่เราพ่นสีนะครับ ไปประกอบเพื่อทำปืนแอลกอฮอล์ไล่นกกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาพ่นเลยนะครับ ก็ พ่นบางๆนะครับ ตอนนี้สีสเปรย์ที่เราพ่นก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามครับ สำหรับอุปกรณ์ไล่นกที่ทำจากกระป๋องปลากระป๋องครับ เดี๋ยวเรามา ประกอบ ปืนแอลกอฮอล์ไล่นกกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ที่เรานำไปพ่นสีเพื่อจะ นำมาทำ อุปกรณ์ไล่นกหรือปืนแอลกอฮอล์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำ เทปพันสายไฟนะครับ มาพัน รอบๆรอยต่อของ กระป๋องปลากระป๋องก่อนนะครับ ก็พันอยู่ที่ประมาณ 5 รอบนะครับ เพิ่มความแข็งแรง ให้กับ อุปกรณ์ไล่นกของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ พันเทปพันสายไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะ มา ใส่ ขวดพลาสติกนะครับ เพื่อ ประกอบ ที่จุดชนวน เข้ากับ ตัว กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ก็เราเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับ แมกนีโตสำหรับการจุดชนวน การจุดระเบิดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะ ใช้เทียนนะครับ ค่อยๆนะครับ ลนไปที่ ขวดพลาสติกนะครับ เพื่อให้ขวด พลาสติก หดตัวนะครับ ให้สนิทไปกับ กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ตอนนี้ผมก็ ใช้เทียนลนขวดพลาสติก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้กาวร้อน หยอดลงไปนะครับ ระหว่าง รอยต่อนะครับของ ขวดพลาสติกแล้วก็ กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ให้กาวร้อน ซึมลงไปนะครับ ตอนนี้กาวร้อนที่เราหยอดลงไปก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พันเทปพันสายไฟ รอบๆรอยต่อ ของขวดพลาสติกและก็กระป๋องปลากระป๋อง อีกครั้งครับ เพื่อความ แข็งแรงคงทนนะครับ จะได้ เก็บไว้ใช้งานได้นานๆครับ ก็พันอยู่ที่ประมาณ5รอบนะครับ ที่ผม ใช้อยู่ พันเทปพันสายไฟ ระหว่างรอยต่อของขวดพลาสติกกับกระป๋องปลากระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำ แล็กซีนนะครับ พันอีกรอบหนึ่งนะครับ บริเวณ รอยต่อของขวด พลาสติกและก็กระป๋องปลากระป๋องนะครับ เพื่อ ความแข็งแรงนะครับ ก็จะพันบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ พันแล็กซีน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำ ฝาขวดนะครับที่ มีแมกนิโตนะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ปืน แอลกอฮอล์ สำหรับไล่นกนะครับ ก็จะแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะถ้ามีการเชื่อมต่อด้วยกาวอีพ็อกซี่เนี่ยนะครับ พอมันแห้งไปแล้วนะครับมันจะเชื่อม เนื้อโลหะคือกระป๋องปลากระป๋อง ได้แน่นนะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้องเน้นย้ำว่านะครับ การเชื่อม รอยต่อของกระป๋องปลากระป๋อง มีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ อุปกรณ์ไล่นก ปืนแอลกอฮอล์ของเราครับ ตอนนี้อุปกรณ์ไล่นกของเราหรือปืนแอลกอฮอล์ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ทดลองกันครับว่า มันจะ ดังหรือเปล่าครับ เดี๋ยวครั้งแรกผมจะใส่ พ่นแอลกอฮอล์ไป10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวลอง10 ครั้งก่อนนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ ก่อนที่เราจะยิงนะครับต้องแกว่ง กระบอก เพื่อให้อากาศได้เข้าไปก่อนนะครับ พ่น 10 ครั้งนะครับจะดังนะครับแต่ดังไม่มาก เดี๋ยวเรามา ลองพ่น 15 ครั้งกันครับ ความดังนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราพ่นแอลกอฮอล์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต้องปิด ฝาขวดพลาสติกให้แน่นนะครับ พอเราพ่นเสร็จแล้วก่อนที่เราจะยิงนะครับ ก่อนยิงนะครับก็ แกว่ง ปืนแอลกอฮอล์ของเรานะครับให้อากาศได้เข้าไปครับ สำหรับการฉีดพ่น 15 ครั้งนะครับ เสียง จะดังกว่าครับ ก็ปลอดภัยต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็นำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับ ไล่นกไล่สัตว์ ในสวน ในไร่ในนาของท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ